สวัสดีครับพบกับป้าอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้เรามีเครื่องดื่มน้ำอัดลมไร้น้ำตาลโค้กซีโร่นั่นเอง
<laughs> โคคาโคล่า อือหือ
เขาเรียกโค้กซีโร่
อืม
นี่เห็นลายไหมเห็นลายไหม
แล้วมันมีอะไร
มันเขียนว่าคาสิโนโรยัลคาสิโนโรยัลเนี่ยคือเป็นตอนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่อง
นี่
007
นิ้วบัง นิ้วบัง
เอานิ้ววางเหรอ
อืม
ที่เป็นซีรีส์เขาเรียกอะไรนะภาพยนตร์ที่เป็นซีรีส์อมตะยาวนาน
หมุนรอบตัวหน่อย ก็คือว่าเขาออกลายใหม่
ใช่ก็คือเนี่ยสืบเนื่องจากว่าจริงๆอ่ะมีน้องอีกคนนึงส่งรูปมาเราให้ดู
อือหือ
มันจะมีรูปอยู่5รูปโดยไม่ให้ข้อมูลอะไรมาเลยมีแต่รูปมาเฉยๆใช่เป็นรูปกระป๋องโค้กซีโร่มีลายอยู่5ตัวเป็นลายเกี่ยวกับตอนภาพยนตร์
รูปกระป๋องโค้ก
007
อื
ที่จำได้ก็จะมีอะไรนะตอนควอนตัมตอนสกายฟอลตอนคาสิโนโรยัล
ม อ๋อ เป็นตอนตอนไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วก็คือไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเป็นรูปกระป๋องทรงนี้ด้วยนะแต่ว่า
แต่เป็นลายของ007ใช่ไหม
ใช่เป็นลายอย่างเงี้ยส่งมาได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่เราก็ไม่รู้อ่ะแล้วไปถามก็ว่าแม่เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่รู้เลยไม่ถาม แล้วพอเราไปเดินตามเซเว่นก็ไม่มีไงเราก็ไม่ได้เห็นจนเมื่อวานอ่ะเราเข้าไปซื้อของแล้วพอดีมันหันอยู่ท่านี้พอดี
<laughs> ก็เราไม่รู้จริงๆ อืม อืม อืม
อ้าว ลายเดียวกับที่เราเห็นในรูปนี่ว่า
อ่าฮะ
เราก็เลยสอยมาแล้วก็ดูใน shelf ทั้งชั้นก็เป็นลายเดียวกันหมดเลยทั้งแถวเลยได้ตัวเดียวแล้วก็ไปดูสาขาอื่นแถวบ้านเรายังไม่มี
อ๋อ อ่าฮะ
ถ้าเพื่อนๆอยู่กรุงเทพอ่ะ
ก็อาจจะออกมาทีละลายหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้อ่ะหรือว่าเขาจะค่อยวางทีละลายแล้วค่อยเราเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบสมัยก่อนที่โค้กซีโร่ออกอเวนเจอร์จำได้ไหม
อืมอืมใช
ก็จะอ่อกลายนี้ออกลายนี้แต่ว่าอเวนเจอร์อ่ะเหมือนลายนี้ออกแถวนี้
อืม
ลายนี้ออกแถวนู้นก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆจนครบ
ใช่ ใช่ อ่ะ ถ้าใครเก็บกระป๋องโค้กอยู่
กับโค้กก็ต้องรีบตามแล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลว่าเขาออกกี่แบบชัวร์ๆก็บอกเราได้นะเพราะว่าที่บอกเราเห็นรูปมาแค่5รูป
ใช่แล้วเราก็หาข้อมูลในเน็ตในเว็บโค้กในอะไรก็ไม่มีเนาะ
เจอพอเรา search ไอ้เนี่ยโค้กซีโร่007อ่ะมันจะเป็นกลายเป็นเครื่องเรียกงานเก่าเมื่อปี55 สมัยที่ว่าออกแคมเปญโค้กซีโร่ใหม่ๆที่ว่าคู่กับ 007อ่ะ
อ๋อ อืมฮึ อืมฮึ
โหกี่ปีแล้ววะเนี่ย ก็หลายปีแล้วเหมือนกันนี่ว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะจำได้อยู่เพราะว่าเรา
อืม
ชอบพวกไอ้นี่อยู่แล้วไงพวกภาพยนตร์ไง
อ่าฮะ ใช่แล้วเราก็เก็บกระป๋องโค้กอยู่แล้วด้วย
ใช่เราก็เลยกลายว่าพอคนอ่ะมันก็มีแต่อันเก่าเลยมันหากันใหม่ไม่ได้พอพิมพ์ล่าสุดมันก็จะขึ้นแต่งานพวกนั้นอยู่ดีอ่ะหรือว่าเราเขาเรียกไม่มีเขาเรียกเหมือนอะไรนะที่ว่าต้องใช้คำที่มันแบบเอ้ยจะดึงมาเจอได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ใครมีอะไรนะข้อมูล
ข้อมูล นะมาบอกกันเลยเพื่อนๆจะได้ไปตามหากันได้
อ่าฮะ
ว่ามันมีกี่แบบกี่ไซส์เพราะเดี๋ยวนี้โค้กซีโร่มีหลายไซส์นะเพราะในรูปที่ส่งมามันถึงจะเป็นไซส์เล็กๆหัวเล็กๆหน่อย
อืมใช่ อ๋อใส่สิบบาท สิบบาทใช่ไหมกระป๋องเล็กอะ
น่าจะงั้นต้องเดี๋ยวนี้เขามีหลายราคาเราก็ไม่รู้
ไม่รู้
เมื่อเช้าอ่ะแวะเซเว่นเห็นมีขวดแบบสั้นๆเล็กๆ13 บาทด้วย
เหรอ
เออทรงใหม่
เออต้องลองไปดู
แต่เราก็เหมือนเราไม่ได้สะสมไงเราก็เลยไม่ได้ซื้อมา
อืมอืม แต่ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วยแหละเนาะ
ใช่ไม่ออกน้อยไง
อยู่บ้านค่ะอยู่บ้าน
อยู่บ้านเอาเซเว่นใกล้ๆบ้านนี่แหละนานๆทีวิ่งไปแวบๆเวลาออกไปซื้อของแล้วก็ออกไปแวะทีนึง
<laughs> อืม อ่าถ้าใคร
ดูชัดๆดูชัด
เก็บกระป๋องโค้กก็ ไปตามกันได้นะคะ
ไปตามได้ก็หรือแม้เวลาผ่านตู้จำหน่ายเครื่องดื่มก็ลอง
แต่เราก็ไม่รู้ว่าร้านค้าทั่วไปมีหรือเปล่าเนาะ
เขาเรียกกันนะ แต่ว่าตัวนี้ product นี้น่าจะขายทั่วไปนะเพราะว่าโค้กปกติเวลาเขาขายเขาขายทั่วอยู่แล้ว
ลองดูใครเจอที่ไหนบ้างช่วยเม้นบอกด้วยนะคะ
ใช่ใช่อ๋อลืมไปโค้กซีโร่ส่วนมากตามร้านธรรมดาไม่ค่อยมีขายหรอก
อ่ะอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ
15 บาท
15 บาท
เฮ้ยเกือบบอกราคาผิดด้วยตอนแรกนึกว่า13เฮ้ย 25นี่15
<laughs> โอเค
จ้า
อ่ะก็ไปตามกันได้นะคะ
ไปตามกันได้นะครับถ้าเกิดใครเจออะไรไหนๆก็ลงมาคอมเมนต์บอกเราได้ว่าเจออะไรนี่อะไรนี่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะได้รู้ด้วย
อืม แล้วถ้าเกิดเราได้อะไรใหม่เราก็จะมาทำคลิปบอกเพื่อนๆเหมือนกัน
ค่ะแล้วก็จะรีบมาบอกเพื่อนๆเพราะว่าถ้าหาให้ได้เราก็ต้องรีบมาแหละมันหาไม่ได้อ่ะนี่ก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยทั้งที่ว่าส่งมาเป็นอาทิตย์ละ
<laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ปลาหมึกด้วยนะครับ
แล้วเจอกันต่อ เอ้ย แล้วเจอกันในคลิปต่อไป
เจอกันคลิปต่อไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม